นี่เราส่งไปขายแล้วครับ
ใช่ค่ะ หกเลยนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสอง สิบห้า โอ้เร็วมากได้ตอนแน่นอนสิบหก เจ็ด แปด ยี่สิบเก้าตัวนะคะ แน่นเลยไหม อันนี้สี่ตัว โอเค เสื้ออาจจะ